ตอนนี้นะครับผมก็ได้รับเงินเข้า True Money Wallet มาแล้วนะครับผม100 บาทนะครับเราสามารถเข้ามาเช็คหลักฐานได้นะครับผมแอป True Money Wallet ของเราเนี่ยเองนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนรับเงินเข้า True Money Wallet ฟรีนะครับผมจากแอปหาเงินออนไลน์นี่เองนะครับทุกคนแอปตัวนี้นะครับจะเป็นการเก็บสะสมเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินตรงนี้นะครับถ้าเรากดเช็คอินนะครับผมเราก็จะได้รับเหรียญตามนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมครับ แต่ละวันนะครับผมได้รับเหรียญโคตรเยอะนะครับและเหรียญก็สามารถแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet และที่สำคัญนะครับกดรับเหรียญตรงหน้านี้ก็ได้เช่นกันนะ เห็นไหมครับทุกคนเหรียญมันจะรวมเป็นเงินให้กับเราอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีนะครับผมตรงนี้นะ โอ้เหมือน YouTube เลยนั่นเองนะครับแล้วก็เอาเหรียญมาถอนเงินตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนแลกเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับขั้นต่ำเพียงแค่10 บาทเท่านั้นนะเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้รับเงินเข้า True Money Wallet มาแล้วนะครับผม100 บาทนะครับเราสามารถเข้ามาเช็คหลักฐานได้นะครับผมแอป True Money Wallet ของเราเนี่ยเองนะครับก็นะครับใครที่ยังไม่เคยทำนะครับก็สามารถนะครับผมไปดาวน์โหลดได้ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับทุกคน แล้วสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับทุกคนกดเข้ามาที่คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับผมแอปแจกเงินฟรีโหลดได้เลยนะครับอย่าลืมใส่รหัสคำเชิญตามนี้นะครับแล้วก็กดลิงก์สีฟ้าเพื่อเข้าดาวน์โหลดได้เลยนะครับมันจะพาเรานะครับผมเข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store นะครับนี่นะครับกดโหลดได้เลยนะ
นี่นะครับผมหลังจากที่เรากดโหลดและกดเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนก็จะมาที่หน้านี้นะครับผมเขาก็จะให้เรากดอนุญาตนะครับ เราก็กดอนุญาตไปนะ และเขาก็จะแจกนี่นะครับผมเงินให้เราฟรีนะครับ225 บาทนะครับผมก็กดเปิดเพื่อรับไปเลยนะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับผมสำหรับหน้านี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเราเชิญเพื่อนนะครับ ผมเราจะได้รับเงินนะครับ ผมจำนวนอยู่ที่ 300 บาทนะครับ อันนี้เราก็สามารถกดเร่งได้ที่ตรงนี้นะครับ ผม ถ้าตรงนี้นะครับ ทุกคนมาครบ 300 ตรงนี้นะครับ ผมเราก็จะได้รับเงินไปนั่นเองนะครับ ผมก็สามารถถอนได้นะครับสำหรับตรงนี้นะ แล้วถัดไปนะครับ ผมก็มาล็อกอินเข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับ ผมเราจะได้รับเหรียญเพิ่มนะครับ ทุกคนมากดที่ตรงนี้นะครับ ผมนี่นะ แล้วเราก็ล็อกอินไปเลยนะครับ ผมก็จะล็อกอินทาง Google นั่นเองนะครับนี่ครับทุกคนหลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญมานะครับ ผมก็สามารถกดรับได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็มากดที่ตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่นะเป็นรูปดินสอนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเรานะครับ ผมก็ใส่รหัสคำเชิญไปตามนี้ได้เลยนะครับ ก็จะได้รับเหรียญมานี่นะครับ ผมนี่นะ YACDQM นะครับ เราจะได้มา 1,500 เหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมสามารถถอนเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับ ทุกคน เสร็จแล้วนะครับผมมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็จะสังเกตเห็นนะครับ เราสามารถมาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ ผมที่ตรงนี้นะครับ ผม setting นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาเลือกนี่นะครับ ผมก็จะเป็นภาษานะครับ
เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการหาเหรียญแบบง่ายๆทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อเอาเหรียญไปถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับวิธีการหาเหรียญนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะกดรับเหรียญตรงนี้นะครับผมนี่นะครับมันมีให้ตลอดทั้งวันนะครับเราสามารถกดรับแบบนี้ได้เลยนะ
แล้วนะครับผมก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินรับเงินประจำวันนะครับ หรือว่าภารกิจหรือว่าชิงวงล้อนะครับ สามารถเข้าไปดูแต่ละอันได้เลยนะครับ ภารกิจประจำวันก็คือสามารถทำได้ทุกวันนะครับ เพียงแค่เรานะครับผมทำการดาวน์โหลดแล้วก็เล่นแอปของเขานะครับผมก็จะเป็นการดาวน์โหลดเล่นแอปต่างๆนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 10 บาททุกวันเลยนะครับ ทุกคนอันนี้ทำได้ทุกวันนะครับ แล้วก็จะมีนะครับผมหมุนวงล้อรับเหรียญฟรีนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมาทำได้นะครับ ที่สำคัญนะครับผมสำหรับรางวัลใหญ่ตรงนี้นะครับ เพียงแค่เราคลิกเพื่อเร่งตรงนี้นะครับ ถ้าจำนวนตรงนี้นะครับผมมันครบ 300 พอดีนะครับ เราก็จะสามารถถอนออกได้นะครับ แล้วก็นะครับผมถ้าเราอยากมีสิทธิ์คลิกเพื่อเร่งแบบนี้นะครับ เราต้องนะครับผมทำภารกิจเชิญเพื่อนนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับผมตรงนี้นะครับทำภารกิจดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแอปนะครับผมมี 2 แอปนะครับ เราจะได้เร่งอยู่ที่ 2 ทีนะครับ กดรับแบบนี้นะทุกคน มันจะพาเราเข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store นะครับ แล้วก็ทำตามภารกิจที่มันบอกนะ การดาวน์โหลดแอปเดี๋ยวผมบอกแบบละเอียดเลยนะครับผมเพราะต้องทำนั่นเองนะครับ มันได้เหรียญโคตรเยอะนะ และอีกสำคัญนะครับผม การใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับ เราจะได้มาอยู่ที่ 1,500 เหรียญผมได้บอกไปแล้วนะครับ ต้องใส่นะครับทุกคนไม่งั้นนะครับ ทุกคนก็จะไม่ได้ 1,500 เหรียญเลยนะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นการดูวิดีโอหน้าที่2นะครับสำหรับการดูวิดีโอตรงนี้นะครับ ทุกคนมันจะเหมือน YouTube เลยนะครับ แต่ว่าเราสามารถรับเหรียญได้เช่นกันนะครับ กดดูวิดีโอตรงนี้นะครับ เห็นไหมทุกคน ถ้าเราดูนะครับผมแต่ละกี่นาทีนะครับ มันจะบอกอยู่นะครับว่าเราจะได้กี่เหรียญนะครับ ที่สำคัญนะครับ เรานะครับผมสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ถ้าวงกลมมันเต็มประมาณนี้นะครับ แอปเหมือน YouTube ทั่วไปนะครับ แต่ว่าสามารถถอนเงินได้นะครับ แล้วสำหรับการถอนเงินนะครับผมเราต้องทำภารกิจก่อนนะครับผมก็คือการดาวน์โหลดแอปอย่างน้อย1แอปนะครับถึงเขาจะเปิดการถอนเงินให้กับเรานั่นเองนะครับทุกคนก็คือนะครับผมเราต้องมาดาวน์โหลดแอปนะครับเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปนะครับเราต้องเลือกแอปนะครับผมที่เราไม่เคยดาวน์โหลดในเครื่องของเรามาก่อนเลยนะครับเลือกดูได้เลยนะครับผมมีหลายแอปนะครับอย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างเป็นแอปตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับก็ดูนะครับผมว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับนี่นะครับผมรับและเปิดแอปนะครับผมก็คือกดตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปที่ Play Store นะครับเราก็จะได้อยู่ที่ 21,000 เหรียญแล้วนะครับแล้วก็ใช้แอปสัก 2-3 นาทีในวันถัดไปนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับเปิดแอปของเขาค้างไว้นะครับผมสัก 2-3 นาทีนะครับผมเล่นแอปของเขาประมาณนี้นะครับผมเราจะได้อีก 10,000 เหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับผมกดรับแบบนี้นะครับทุกคนมันจะพาเราเข้าไปดาวน์โหลดนะครับผมที่ Google Play Store นะครับกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำตามภารกิจที่เมื่อกี้บอกได้เลยนะครับกดดาวน์โหลดแล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมเล่นแอปของเขาอีก 2-3 นาทีนะครับ แค่นี้เองนะครับทุกคนสำหรับการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปนะครับโหลดได้ทุกแอปเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีนะครับผมการถอนเงินตรงนี้นะครับผมได้บอกไปแล้วนะครับเราก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับผมสำหรับการถอนนะก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ติดปัญหาอะไรนะครับผมสามารถสอบถามผมได้เลยนะครับอันสุดท้ายนะครับผมจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับผมบอกไปแล้วนะครับเชิญเพื่อนนะครับผมเราก็จะได้รับเป็นส่วนแบ่งรายได้มาด้วยนั่นเองนะครับผมสามารถดูได้เลยนะครับแอปนี้สามารถถอนได้จริงทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับใครที่ไม่เคยทำนะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับดูคลิปนี้จบแล้วก็รีบทำตามผมได้เลยนะ